ของเราเป็นสโลแกนของเราเลยนะคะ รสชาติเลียนแบบไม่ได้เลย บอกได้เลยว่ารสชาติไฮโซราคาโลโซ
สวัสดีครับเมื่อพูดถึงธุรกิจแฟรนไชส์เครื่องดื่มนะครับหลายๆคนก็จะมักนึกถึงแต่ชาหรือว่ากาแฟใช่ไหมครับวันนี้ออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพนะฮะจะพามาพบกับธุรกิจเครื่องดื่มที่ทำเงินอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่แตกต่างไปจากธุรกิจเดิมนะฮะนั่นก็คือม็อกเทลนั่นเองนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่นเหมาะมากๆนะฮะสำหรับลงทุนเพื่อทำกำไรนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าลงทุนน้อยลงทุนเพียงหลักหมื่นแต่ว่าสามารถที่จะทำกำไรให้เราแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับที่สำคัญนะครับสามารถคืนทุนได้เร็วสุดคือ3วันนั่นเองนะครับอยากทราบรายละเอียดแล้วใช่ไหมฮะตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพรนิพาชวนิชนะครับหรือคุณเปิ้ลครับซึ่งเป็นเจ้าของมินิบาร์แฟรนไชส์น้ำม็อกเทลอินเตอร์นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเปิ้ลทราบมาว่าแฟรนไชส์ของคุณเปิ้ลเนี่ยสามารถคืนทุนได้ใน3วันจริงไหมครับ
โอ้อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนออกอีเวนต์นะคะ คืออย่างเช่นวันสงกรานต์หรือว่าวันลอยกระทงค่ะ
ครับ
วันลอยกระทงเคยทำ peak สุดได้มาแล้วถึง 80,000 บาท คืนทุนเร็วเพราะว่า
ครับ
กำไรต่อแก้วเนี่ยค่ะ มันสูงอยู่ที่ 64% หรือบางแก้วก็มากกว่านั้น แต่อันนี้คือค่าเฉลี่ย
ขออนุญาตย้อนถามกลับไปก่อนว่ากว่าจะมาเป็นธุรกิจตัวนี้ได้จนถึงวันนี้เนี่ยเริ่มต้นมาอย่างไงฮะ
จริงๆเราก็ทำงานธนาคารเนี่ยค่ะ แล้วเงินเดือนบวกค่าคอมด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แล้วไม่มีใครแบบว่าเห็นด้วยกับการที่เรามาทำธุรกิจตรงนี้เลย แต่เราก็ยังมองหาหนทางของธุรกิจอยู่ เพราะเรามองว่าเฮ้ยเงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ยมันสูงก็จริง แต่มันยังไม่พอที่จะมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองหาธุรกิจค่ะ เกือบปีอะค่ะ จนเงินมันเหลือน้อยอะมันเหลือแค่10,000เดียวอะก็เลยบีบให้เราแบบว่าเร่งมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อ 8 ปีที่ก่อนนะคะ เราอะจองบูธได้ทั้งหมด 7-8 บูธเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาช่วยกันขาย แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมัน success อะแต่ด้วยเงินลงทุนแค่ 10,000 บาทนะแล้วเราก็คิดค้นสูตรน้ำขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ success
ผมถามนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเลือกเป็นม็อกเทลทั้งๆที่กระแสนิยมจริงๆน่าจะเป็นพวกชาแล้วก็กาแฟ
เราอะเห็นร้านกาแฟนะคะปิดตัวไป เป็นจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย แต่ว่าเราจะสังเกตได้เลยว่าร้านกาแฟพวกนี้จะตกแต่งไว้อย่างสวยงาม แล้วเราเสียดายอ่ะ
ครับ
เราคิดว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะตกแต่งขนาดนี้มันน่าจะไปต่อได้ ทีนี้เราก็เลยคิดค้นเมนูสำหรับร้านกาแฟขึ้นมาใหม่
ครับ
จะเป็นน้ำม็อกเทล น้ำม็อกเทลเนี่ยจะเป็นน้ำที่เลียนแบบแอลกอฮอล์แต่ไม่ใส่แอลกอฮอล์ลงไป แล้วก็ตกแต่งสวยงามเหมือนค็อกเทลเลย เมนูต่างๆเนี่ยแบบว่าน่ากินแล้วลูกค้าก็ถ่ายลงโซเชียลแล้วก็แชร์ต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วทำให้พอมันเป็น first market นะคะ คนมันก็เลยแบบว่าสนใจมาก
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วฮะ
ตอนนี้ 265 สาขาค่ะ
165 สาขาจุดเด่นของแฟรนไชส์คุณเปิ้ลคืออะไร
เป็นน้ำม็อกเทลของมินิบาร์ที่จะเป็นสูตรสำเร็จรูปหน้าตาเนี่ยคือจะเลียนแบบก็ได้แต่รสชาติเลียนแบบยากของเราเป็นสโลแกนของเราเลยนะคะรสชาติเลียนแบบไม่ได้เลยบอกได้เลยว่ารสชาติไฮโซราคาโลโซเลย
ครับ งั้นเดี๋ยวคุณเปิ้ลพาผมไปลองชิมหน่อย
ค่ะ โอ้ได้เลยค่ะ
คุณเปิ้ลพูดอย่างเดียวผมไม่เชื่อต้องชิมด้วย
รับรองจะติดใจ
ไปเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอาจารย์เลิฟค่ะ
ครับ
คือจะเป็นอาจารย์ที่สอนลูกค้าแฟรนไชส์ของเราค่ะ
อ๋อใครที่ซื้อแฟรนไชส์ต้องเรียนกับอาจารย์เลิฟสูตรแรกที่จะทำ
เป็นอิตาเลียนโซดาครับ ชื่อว่า Sweet Orange
ครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยฮะ
เมนูนี้ชื่อว่าแดคูล่าครับ เป็นสตรอเบอรี่ครับ นมแล้วก็ช็อกโกแลต มันจะให้รสชาติเหมือนกับเค้กตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Black Forest ครับ ส่วนผสมถัดไปเป็นนมสดครับ
มาต่อกันที่เมนูที่3ฮะอาจารย์เลิฟเป็นเมนูอะไรครับ
ครับผม เมนูชื่อว่า Rainbow Drink ครับ
ครับ
เป็นม็อกเทลที่มี 3 รสชาติในแก้วเดียวกัน
โอ้
วิธีดื่มครับ ต้องดื่มให้ได้ 3 layer พร้อมกันครั้งเดียวครับ
เราจะได้3รสชาติเลย
ใช่ครับ
ใช่
สดชื่นมาก สำหรับคนที่ติดตามรับชมเราอยู่เนี่ยสนใจอยากจะลงทุนของมินิบาร์เนี่ยมีกี่รูปแบบและรูปแบบไหนได้รับความนิยมมากที่สุด
ค่ะ มีทั้งหมด 5 รูปแบบนะคะ เริ่มตั้งแต่ 39,000 บาท 59,000 บาท 68,000 บาท 79,000 บาท แล้วก็ 159,000 บาทค่ะ รูปแบบที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือ 39,000 บาท เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำ แต่ว่าอยากได้รายได้เสริม ตรงนี้จะเหมาะมากเลย ไม่เสียงานประจำ
ครับ
หรือจะไปตามตลาดนัดที่เขาขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย อีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมเลยก็คือ 68,000 บาท ก็คือลูกค้าเอาเซตแฟรนไชส์ของเราไปแต่แต่งร้านเองค่ะ แต่งได้ตามใจเลยว่าอยากจะแต่งร้านแบบไหน แล้วเอาวัตถุดิบอุปกรณ์ของเราอะค่ะ เข้าไปเสริมในร้านได้เลย แล้วก็เราจะสอนพื้นฐานด้วย แล้วก็อัปเดตสูตรให้ทุกๆเทศกาล
มีเคล็ดลับความสำเร็จอะไรบ้างที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตคนเข้ามาใช้บริการคนซื้อแฟรนไชส์ไปก็เยอะ
ค่ะ จริงๆแล้วค่ะ เราต้องไม่ตัดโอกาสตัวเอง เราต้องพร้อมเปิดรับพร้อมคว้าทุกโอกาสเสมอ แฟรนไชส์ของเราเนี่ยมันจะต้องแตกต่างทันสมัย แล้วก็ไม่หยุดพัฒนา ตรงนี้จะช่วยได้เยอะ
ฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะทำธุรกิจของตัวเองเอาไปเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับเอาไปเป็นอาชีพหลักก็ได้หรือใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเสริมได้เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่เลย
นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอกาสดีๆในชีวิตไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับถ้าโอกาสนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เราสนใจแล้วก็เราอยากจะทำอยู่แล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนมินิบาร์แฟรนไชส์น้ำม็อกเทลอินเตอร์นะครับหรือแฟรนไชส์อื่นๆนะฮะวันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยนะครับเพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้นะครับท่านก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆครับในการเริ่มต้นทำธุรกิจและก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินนะครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
ถ้าท่านใดมี plan ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยนะฮะที่ GSB Contact Center 1115 นะครับหรือติดต่อไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับส่วน EP หน้าจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อะไรนั้นต้องติดตามนะครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม